Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิว แทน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 อ่างานบล็อกโมจีน Goss Monster ครับ ดูหน้ากล่องก็คงจะรู้นะว่ามันคือตัวอะไร เออ ผมขอเรียกเจ้าตัวนี้สั้นๆว่าเมกะละกันนะครับอ่าเจ้าเมกะตัวนี้เป็นงานบล็อกโมจีนนะครับ มีจำนวนบล็อกถึง สี่พัน บล็อกบวกนะครับ ก็คือ สี่พัน กว่าตัวนั่นเอง ครั้งที่แล้วที่ผมประกอบเจ้า Optimus มาเป็นงานบล็อกโมจีนเหมือนกัน มันแค่ สองพันสี่ร้อย กว่าชิ้นเองนะ เจ้าตัวนี้ สี่พัน ชิ้น เกือบเท่าหนึ่งของตัว Optimus มาเลยนะครับ เออ การันตีอย่างหนึ่งก็คือความตัวใหญ่ของมันครับ อลังการแน่นอน อ่า ผมไม่รู้ว่าเจ้าตัว เอ่อ Goss Master ไอ้ Goss Monster ตัวเนี้ย เจ้าเมกะตัวเนี้ย จะใหญ่และยาวเท่าไหร่ เออ เพราะมันมีหางด้วยเนาะ ไม่ใช่แค่ตัวอย่างเดียว อ่า แต่เขาบอกว่าถ้าได้ตามรูปหน้ากล่องเป๊ะๆเลยเนี่ย โอ้ สวยนะครับ สวยสวยสวยใช้ได้เลยแหละ ที่สำคัญเจ้าตัวนี้เป็นเมกะตัวที่ผมชอบด้วย อ่า เป็นทรงเดียวกับ kiryu นะครับ รูปร่างเขาคล้ายๆกับ kiryu ในโตเกียว เอส โอ เอส นั่นเอง โอ้ ก็เลยจัดการมาครับ อ่า เอามาประกอบให้เพื่อนๆได้ดูกัน ขอถอนหายใจหน่อยได้ไหม <laughs> ตัวที่แล้วผมใช้เวลาประกอบไปเกือบอาทิตย์นะครับ เจ้าตัวนี้ผมไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลาประกอบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวบล็อกมีมากกว่ากันเกือบเท่าตัวหนึ่ง อืม อ่ะ เอาเป็นว่าเอามาแล้วก็จะเอามาประกอบรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อ่ะ อย่ามัวเสียเวลาเลย เดี๋ยวเราไปดูบล็อกข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไป ไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับ มา เรามาเปิดกล่องดูตัวบล็อกข้างใน โอ้ลืมบอกไปนี่ เขาจะมีลูกเล่น นี่ตรงหน้าอกนะครับ นี่กางออกได้นะ แล้วก็ตรงปืนที่หลังแพ็คหลังมันก็ขยับได้นะครับ ตัวนิ้วก็ขยับได้เช่นกัน อ่า เลียนแบบเจ้าตัว kiryu เลย เออ มาแกะดูบล็อกข้างในกันดีกว่านะครับ อึ๊บ โอ้โห เขาปิดมาให้อย่างดีเลยอะแน่นหนามาก อึ๊บ อึ๊บอ่า น่าจะหมดแล้วนะ อึบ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  โอ้ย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 อ้าวยังไม่หมด โอ้ยตายแล้วถ้าเป็นงูเห่านี่ก็คงโดนฉกตายไปแล้วครับอยู่ตรงตานี่เอง อ่าโอเคหมดแล้ว โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห เต็มโต๊ะเลยครับ เยอะมากดูคู่มือ ขอบอกว่าคู่มือหนามากดูสิเห็นป่ะ หูแล้วหนักด้วยมาดูที่ว่ามีทั้งหมดกี่ถุง โอ้ย อึ๊บ อ่า ถุงสุดท้าย เฮ้ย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  มันไม่บอกถุงอ่ะ เดี๋ยวนะฮะผมกำลังหาอยู่ว่า อ่าถุงสุดท้ายคือถุง เอ ห้า นะครับ ถุง เอ ห้า เป็นแพ็คหลังนะฮะ อ่าถุง เอ ห้า เป็นแพ็คหลัง อู้ มันมีสองโหมดให้เราเลือกนะครับอ่าเวลาเราเล่นก็คือว่าเป็นอ่าตัวเมกะไม่ใส่แพ็คหลังนะครับแล้วก็ตัวเมกะติดแพ็คหลังนั่นเองอ่า ผมขอเก็บคู่มือก่อนนะอ่า มา นี่ อันนี้คือถุงเบอร์หนึ่งนะครับอ่าในถุงก็จะยังมีถุงย่อยๆนะครับนี่เห็นไหมเอ่ยอาจจะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหน่อยนะครับถุงตรงหน้าผมเยอะมากนี่แล้วก็ไอ้สีส้มๆเนี่ยคือเป็นตัวงัดบล็อกนะครับงัดบล็อกเวลาเราต่อผิดหรือว่าจะขยับบล็อกนะครับใช้ตัวนี้งัดได้นะฮะอ่า ก่อนหน้านี้ไม่มีตัวให้นะครับดูตัวงานของบล็อกแล้วเนี่ยโอเคนะ งานดีอยู่นะครับอ่างานดีอยู่งานดีอยู่สีโอเคนะครับสีโทนสีเทาๆนะฮะอ่า มา ถุงต่อมาก็จะเป็นถุงสีเทาเหมือนกันข้างในก็จะมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับประมาณนี้นะฮะอันนี้เป็นถุงเบอร์สิบนะครับ อ่า วิธีการประกอบก็คือไล่ตามเบอร์ของเขาไปเลยก็คือไล่ไปเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกไล่ไปตามคู่มือเลยนะครับอย่าแกะทุกถุงรวมกันนะเราจะทำงานยากขึ้นครับ อันนี้เป็นถุง เอ สี่ น่าจะเป็นส่วนในในส่วนของแพ็คหลังนะครับ นี่อู้ตัวสีน้ำเงินนี่สวยนะสีน้ำเงินเห็นไหมเอ่ย ผมไม่รู้ว่าใน ใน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 กล้องเนี่ยจะเห็นไหมนะครับว่าเอ่อตัวสีน้ำเงินเขาจะเป็นสีน้ำเงินแบบ สีน้ำเงินเข้มๆอ่ะเออแต่สวยนะสวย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 อ่า มาแล้วก็ เมื่อกี้ เอ สี่ อันนี้ เอ ห้า ครับเป็นส่วนแพ็คหลังเหมือนกันนี่ เยอะอยู่นะแต่ละหนึ่งถุงอะเนี่ย มีตัวต่อเยอะอยู่นะเออ อันนี้เป็นถุงเบอร์แปดครับ โอ้เยอะนะเนี่ยมีชิ้นเล็กชิ้นน้อย เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับอ่า อันนี้เรารีวิวกันดูคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าถุงไหนเป็นอะไรแล้วนะครับอ่านี่อันนี้เป็นตัวบล็อกถุงเบอร์เจ็ดนะครับ อ่าแล้วบะมันก็มีบางส่วนที่เขา ลงสีหรือแปะสติกเกอร์มาให้แล้วนะครับนี่ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ นี่อันนี้ถุงเบอร์เจ็ดนะ อ่าถุงต่อมาเป็นถุง น่าจะเบอร์เก้าครับนี่ อ่าถุงที่ไม่มี A นำหน้าน่าจะเป็นตัวของเมกะก็เมกะอยู่นะฮะ นี่อันนี้ก็เป็นถุงสีเทานะครับตัวงานพลาสติกโอเคครับดีครับ โอ้โหอันนี้ถุงเบอร์สองครับ โหดูมันสิเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่อันนี้เป็นถุงสีเทากับเป็นถุงสีเทาอ่ะอันนี้เป็นบล็อกสีเทากับบล็อกสีดำนะครับรวมกันนะอ่าอันนี้เห็นได้ชัดเลย นี่ มา อันนี้เป็นส่วนของ เอ หนึ่ง ครับ เอ หนึ่ง นี่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอยู่เลยนะครับเนี่ย อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถุงเบอร์สาม นี่ ก็ยังเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอยู่นะฮะ อ่า แล้วก็ถุงเบอร์สี่ครับ โอ้โห อยากให้ดู เห็นไหม มันเป็นชิ้นแบบละเอียดยิบมาเลยอะแล้วเราค่อยๆมานั่งประกอบ ให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาฮะ อันนี้ถุงเบอร์หกครับนี่ อ่า ต่อมา อันนี้ถุงเบอร์สามครับนี่เห็นป่ะมีชิ้นส่วนใสด้วยอ่า เออโอเคนะ แล้วก็อันนี้ถุงเบอร์ห้าครับ นี่ ถุงสุดท้ายถุง เอ สอง ครับ อึบขอโทษนะครับถ้ามันมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บดังอยู่หน่อยนะครับถุงพลาสติกมันเยอะมากนี่ อันนี้ถุง เอ สอง นะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหมดเลย อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับทั้งหมดสิบห้าถุงนะครับเป็นตัวเมกะสิบถุงแล้วก็เป็นตัวแพ็คหลังห้าถุงนะครับอ่าประกอบเสร็จทั้งสิบห้าถุงก็จะได้ตัว เมกะ พร้อมแพ็คหลังอย่างสมบูรณ์นะครับอ่า เจ้างานบล็อกเนี่ยวิธีการประกอบเนี่ย ถามว่าติดกาวไหมมีบางจุดก็ควรต้องติดกาวนะครับเพราะว่าบางทีเราขยับอะไรเงี้ยมันจะหลุดแล้วบางทีมันหลุด มันหลุดแล้วเราประกอบกลับเข้าไปเนี่ยมันอาจไม่ตรงล็อกของมันนะครับถ้าไม่มั่นใจตรงไหนหรือชิ้นส่วนตรงไหนมันหลวมก็แนะนำให้ติดกาวครับแต่ต้องเช็คให้ดีๆว่ามันเป็นจุดขยับหรือว่าเป็นจุดที่ต้องถอดเปลี่ยนหรือเปล่านะครับเช็คก่อนติดกาวนะครับศึกษาคู่มือดีๆอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปประกอบทั้งสิบห้าถุงนี้ให้เป็นตัวแล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้าเมกะที่ประกอบเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงโอ้ไป ไปประกอบกันเลยครับ ตัดตะดัดตะแดนแล้วเราก็ประกอบเจ้าเมกะเสร็จแล้วนะครับโอ้ยขอบอกว่าใหญ่มากตัวใหญ่มาก โอ้ อลังการมากเลยผมขอบอกไว้เลยนะครับว่าใครที่ชอบงานชิ้นใหญ่ๆอลังอลังอย่างเงี้ย เจ้านี่ไม่ควรพลาดครับอ่าผมใช้เวลาต่อเจ้านี่อยู่ประมาณห้าวันกว่าๆนะครับกว่าจะเสร็จนะฮะ โดยรวมเจ้านี่ต่อไม่ยากครับต่อง่ายกว่าตัว Optimus มาเยอะเลยครับอ่าประกอบตามคู่มือ ประกอบตามคู่มือเลยครับไม่ยุ่งยากครับไม่ยุ่งยาก แต่ที่อยากจะเตือนถ้าใครมีเวลาซื้อตามแล้วมีเวลาจะประกอบเนี่ยผมแนะนำว่ามั่นใจว่าประกอบไม่ผิดเนี่ยประกอบแต่ละชิ้นแต่ละจุดเนี่ยทากาวไปด้วยก็ดีครับมันจะทำให้แน่นขึ้นนะฮะ อ่ะมาข้อเสียของเจ้าตัวนี้อย่างแรกเลยก็คือชิ้นส่วนถ้าเราไม่ทากาวมันจะหลุดออกง่ายมากเลยครับคือบางบางส่วนเนี่ยมันรับน้ำหนักชิ้นเยอะนะแต่ตัวล็อกของมันน่ะล็อกแค่จุดเดียวอ่าแรงก็ดึงลงเยอะอย่างเงี้ยอ่ามันจะทำให้หลุดง่ายมากเจอหลายจุดมากนะครับอ่าบางจุดจะต้องแต้มกาว อย่างที่สองผม ไม่รู้ว่าผมโชคร้ายหรือยังไงนะ ของผมนี่ชิ้นส่วนผิดแบบยับยับเลยครับ อ่าแบบยับยับยังไงก็คือว่า ชิ้นส่วนขาดชิ้นส่วนให้มาผิดอ่าให้มาเกินมันมีอยู่แล้วอ่าแต่ให้มาขาดเนี่ยอันเนี้ย เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยวิธีแก้ปัญหาของผมเหรอ วิธีแก้ปัญหาของผมคือเอาจริงๆนะคือถ้าแกะแล้วประกอบแล้วเนี่ยร้านไม่ค่อยรับหรอกร้านไม่ค่อยรับเคลมแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าอยู่ในถุงเนี่ยชิ้นส่วนมันครบไหมนะ วิธีการแก้คือมันสามารถพลิกแพลงได้ไหมอ่าอย่างสมมุติว่าอ่าอย่างตรงเนี้ยอย่างสมมติว่าเนี่ยตรงมืออย่างเงี้ยมันขาดชิ้นส่วนใดส่วนหนึ่งไปเนี่ยเราเอาชิ้นส่วนอื่นมาแทนหรือว่าเราเว้นไว้แล้วเอาขั้นต่อไปมาโปะทับเนี่ยได้ไหมนะอ่าผมจะทำวิธีประมาณนี้นะครับ ของผมเจอหลายจุดมากไม่ว่าขาหัวไหล่ข้อเท้า แม้กระทั่งหน้าตามันนะฮะก็มีนะครับอ่าผมอาจจะ ใช้ชิ้นส่วนที่อ่า เป็นของ Optimus มามาช่วยนะครับคือมีอะไรอยู่แล้วนั่นเองอ่าสำหรับลูกเล่นของเจ้าตัวเมกะ Godzilla ตัวนี้ก็จะมีอย่างแรกเลยคือเปิดไฟเห็นไหมเอ่ยผมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะคือผมตอนนี้ไม่สามารถที่จะขยับเจ้าตัวนี้ได้นะถ้าขยับเนี่ย หลุดครับหลุดเกลียวกาวเลย <laughs> เหนื่อยตรงขยับเนี่ยผมกำลังคิดอยู่เนี่ยว่าผมจะจับมันถ่ายรูปยังไงนะฮะ อ่ะอย่างแรกคือมีไฟอย่างที่สองมันจะเป็นแพ็คอาวุธนะครับนี่อันนี้คือเป็นเจ้าเมกะตอนอ่าภาคแรกนะครับอ่าที่ต่อสู้กับ Godzilla มานะครับแล้วก็เป็นชุดอัปเกรดของตัวมันนะครับอย่างแรกคือปืนข้างมือนะครับคือเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็จะเอามาแปะข้างมืออย่างนี้นะฮะอ่า อันที่สองก็คือปืนใหญ่ครับนี่อันนี้หนักนะ ผมกำลังกังวลอยู่เลยเนี่ยว่ามันจะจุ๊บข้างหลังตัวหุ่นเมกะ Godzilla นี้อยู่ไหม อ่า อาจจะต้องติดกาวนะครับในการช่วยช่วยมารับน้ำหนักของตัวปืนชุดนี้นะ ชุดนี้ไม่มีไฟนะครับตัวปืนนะ อืมหนักอยู่นะหนักอยู่หนักอยู่ เพื่อนๆที่ซื้อตามไปแล้วกำลังประกอบผมแนะนำว่าให้เลือกประกอบเป็น ตัวเมกะ Godzilla ธรรมดาหรือว่าอัปเกรดนะครับอ่ามีปืนแพ็คหลังอย่างนี้นะ ถ้าเลือกที่จะประกอบแพ็คหลังตัวนี้แนะนำว่าให้ติดกาวตัวแพ็คหลังตัวนี้กับตัวหุ่นนะครับอ่ามันจะทำให้ตัวหุ่นรับน้ำหนักกับปืนได้ดีครับอ่าทั้งหมดทั้งมวลของเจ้าเมกะ Godzilla ก็มีประมาณนี้นะ เอาจริงๆคือถ้า ใครมีเวลาอ่าอย่างช่วงโควิดอย่างเงี้ยอ่าใครมีเวลา ซื้อมันมาต่อก็โอเคครับแก้เหงาได้ระดับหนึ่งถามว่ามันขี้เหร่ไหมมันก็ไม่ขี้เหร่นะมันก็สวยเท่อยู่นะอลังการอยู่มันเหมาะที่จะประกอบเสร็จแล้วตั้งขึ้นตู้โชว์สวยๆนะไม่ต้องทำอะไรมาเลย อ่าห้ามแตะห้ามต้องห้ามขยับมาเลยอย่างเงี้ยนะครับเหมาะแก่เหมาะอุ้ยลิ้นพันเหมาะกับพวกนั้นมากกว่านะครับอ่า อ่าสำหรับตัวผมเนี่ยประกอบเสร็จ ถ่ายรีวิวเสร็จอาจจะแยกชิ้นส่วนลงกล่องนะครับอ่าเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าจะทำยังไงกับมันได้นะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลของเจ้าเมกะ Godzilla ก็อ้อลืมอีกแล้วเห็นไหมอ่ามาวัดความสูงกันก่อน ความสูงของมันนี่หนึ่งไม้บรรทัดแล้วนะ ประมาณ ประมาณห้าสิบสองเซนนะครับความสูง อ๋อความยาวของหางนี่คงวัดไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าลื้อออกมาแล้วมันหักมันหลุดนะฮะ อ่าความสูงก็ประมาณ ห้าสิบสองเซนอ่ายาวประมาณดีกว่า ยาวประมาณ ยาวประมาณสี่สิบเซนครับอ่า ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเมกะตัวนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะ ไปจับเจ้าเมกะตัวนี้ถ่ายรูปซึ่งเป็นงานใหญ่สำหรับผมมากไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันถ้าคลิปนี้มีมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะหลุดเฟรมบ้างภาพมันแปลกๆบ้างต้องขออภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับเจอตัวมันใหญ่จริงๆ ใหญ่มากๆอ่ะไป เราไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับงานบล็อกโมจีน Goss Master ตัวนี้ สำหรับผมยกโป้งยกโป้งให้กับความใหญ่อลังการของมันนะครับอ่า ผมเป็นแฟน Godzilla แล้วตัวที่ผมชอบก็คือ kiryu อ่าดังนั้นเจ้าตัวนี้เลยตอบโจทย์ความต้องการของผมนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆ ไม่ได้เป็นแฟน Godzilla หรือว่าเป็นแฟน Godzilla แต่ว่าอ่าไม่ได้เป็นตัวที่ชอบไม่ได้เป็น kiryu หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เจ้าตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับอ่าด้วยความที่หนึ่งชิ้นส่วนมันเยอะสองเวลาประกอบอะชิ้นส่วนมันไม่ติดแน่นคงทนนะครับมันชอบหลุดนะฮะสามปัญหาที่เจอก็คือชิ้นส่วนมันชอบให้มาผิดหรือว่าให้มาขาดนั่นเองอ่าอย่างของผมเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยชิ้นส่วนไหนขาดก็ไปรื้อของ Optimus มามาใส่นะครับหรือไม่ก็ใช้วิธีพลิกแพลงเปลี่ยนจุดนู้นจุดนี้จุดนั้นมาใส่แทนนะครับอ่า เอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้นะครับ ใครที่ซื้อไปต่อแล้วเจอเหมือนผมบ้างไหมชิ้นส่วนขาด ชิ้นส่วนให้มาผิดอ่าอะไรอย่างนี้บอกเล่าสู่กันฟังกันบ้างนะครับสำหรับผมตัวนี้ถือว่าชอบครับอ่าแต่ไม่ชอบมันอย่างเดียวคือความใหญ่และอลังการของมันเนี่ยจะหาที่ตั้งให้มันไม่ได้ครับ <laughs> น่าจะรื้อลงกล่องอ่ะอ่ะอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปหาที่อยู่ให้เจ้านี่ก่อนแล้วกันนะครับอ่าวันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาพาไปไลฟ์ที่ไหนหรือมีคลิปใหม่ๆ จะได้เด้งให้ดูก่อนใครเลยอ่าช่วงนี้ดูข่าวแล้วก็ยังเหนื่อยใจอยู่นะครับ ดูแลตัวเองกันวนไปนะ Take care yourself ออกจากบ้านเท่าที่จำเป็นนะครับ ด้วยความห่วงใยจาก Hobby Bear ครับ เป็นห่วงทุกคนนะครับ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าดูซิ ผมจะเอาอะไรมารีวิว ไปละ บ๊ายบาย อุ้ยหลุดเลย บ๊ายบาย Hobby Bear